จ๊ะเอ๋ สวัสดีทักทายจ้า <laughs> ที่นี่อเมริกา นี่คุณผัดไทยนอนสบายเลยนะเฮ้ย ดูดิ นอนลมพัดชิวๆเอ้ย เอ็นดู <laughs> เออ ดูท่านอนกันดิ สบายใจจังเลยครับแม่อย่างเงี้ย บรรยากาศตอนเย็นทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเพื่อน นี่ ทักทายสวัสดีนะคะ <laughs> หลับดีกว่าว่างี้ สบายใจ ตอนนี้คุณผัดไทยนอนเล่นข้างนอก วิ่งเล่นข้างนอกสบายใจเพื่อน อู้ดูต้นไม้ออกดอกแล้ว สวยงาม เห็นแล้วสบายตาสบายใจนะคะเพื่อน นี่ ผลผลิตเริ่มจะออกแล้วออกดอกออกผล เฮ้ยนี่น้ำน้ำแดงเหลือนิดนึง น้องนกดูดทุกวัน อันนี้คุณผัดไทยนอน ส่วนคุณโควี่กับไพเปอร์ โอ้ไพเปอร์นอนอยู่นี่นะคะ ไพเปอร์ลูกเป็นไงลูก นอนนอนเล่นนะทักทายเพื่อนแม่หน่อย ฮัลโหลทักทายหน่อยค่ะนะลูกมาขึ้นมาข้างบนมาทักทายเพื่อนๆหน่อยลูกขึ้นมานะ อู้ นี่สาวน้อย อายุปีกว่าๆเท่ากับผัดซีอิ๊วเพื่อนอายุนู่นคุณผัดไทยก็หกหกปีได้ละ เอ้ย เออ แดดดี ต้นวอลนัทก็เขียว ออกลงออกลูกแล้วนะวอลนัท ซักผงซักผ้า นี่เก่งคุณสามี <laughs> เอ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะลงไปลุยสวน ไปถอนยงถอนหญ้าช่วยพ่อสักหน่อย เดี๋ยวเติมพลังกัน เติมพลังก่อนโว้ยเดี๋ยวถ่ายเพื่อนเอ่อถ่ายคลิปเพื่อนๆชมนะต่อลงไปนะคะเพื่อนจ๋า หิวน้ำป่ะลูกสาวฮะ กินน้ำป่ะฮะไพเปอร์ลูก ฮะหิวน้ำป่ะมากินน้ำนี่มาอ่ะกลิ้งโชว์เลยลูกอ่ะ กลิ้งเลยลูกอ่ะแววนี่แน่ โชว์ท่าน่ารักหน่อยลูกเออนะเชื่อไหมล่ะ ว่า <laughs> เอ้ยหุ่นดีจังเลยเราอ่ะ หุ่นดีจังเลยเราอ่ะ อือหุ่นดีจังเลยเราอ่ะ อืม thank you ลูกอืม thank you ลูกสาวอืม เอาน้องเขามาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆเพื่อนนะ ไม่ให้อดไม่ให้อยาก ขอเกาพุงหน่อย ขอเกาพุงหน่อยจ้ะละอูลูกสาว เขาก็รู้ว่าเรารักเขานะเพื่อนๆนะ นี่เขาก็รู้ว่าเรารักเขาเนี่ย อืมนั่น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 สบายใจละ โควีกับผัดซีอิ๊วไปเล่นไหนก็ไม่รู้นะ แล้วแคคเกอร์ก็เหมือนกัน อ่ะ หายแวบไปแล้ว หายไปไหนแล้วเพื่อนๆ โอ้จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้มาทักทายเพื่อนเหรอลูก โอ้ยเอ็นดู เอ็นดูไหนไหนทักทายเพื่อนหน่อยลูก โอ้หิวน้ำมาเหรออ่ะหิวน้ำมาครับ ไม่หิวอ่ะ หิวนมยัง หิวนมยัง โอ้นี่โชว์ท่าเด็ดด้วย โอ้ ผมก็มีท่าเด็ดครับแม่อย่างเงี้ย <laughs> เอ๋ก็ เนี่ย มีน้องแมวขายเหงาเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน โอเคค่ะเพื่อน เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนเด้อ ขอบคุณที่แวะมาทักทายน้องแมวกับเอนะคะ ที่นี่อเมริกา บ๊ายบาย บ๊ายบาย